มานั่งชมวิวอีกแล้วพี่น้อง แดด แดด 2 ทุ่มแล้วยังแดดอยู่ นกเขาเซาฮ่มพี่น้อง อยู่ไผอยู่มันเมาะๆแมะๆ ตัวที่หนึ่งกำลังไซ้ขนอยู่นี่เห็นบ่ มันได้ยินเสียงสาวตุ้มมันละจอดชะงัก <laughs> นี่คือตัวที่หนึ่ง เธอเห็นสาวตุ้มมาส่องเบิ่งเธอ เธอตกใจ ตัวนี้แฮ่งตกใจแฮง เงยหน้าขึ้นโพโวเพเวเลยนี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ทางหลังนั่น พี่น้องเห็นบ่ ทุกตัวหยุดชะงัก เซาไซ้ขนไซ้ปีก เธอเซาตกใจแล้ว ตัวนี้ก็หวีผมต่อ เห็นว่าสาวตุ้มบ่เฮ็ดหยัง เธอก็เลยหวีผมต่อพี่น้อง ตัวนี้ก็หวีผมคือกัน อยู่ไผอยู่มัน อยู่แบบเมาะๆแมะๆเนาะ บ่ต้องต่อสู้กัน 2 ทุ่มแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าแดดเต็มฟ้า ทางนี้ทางห้องนอนสาวตุ้ม ทางห้องนอนใหญ่ แต่ว่าระเบียงบ้านเนี่ยไปใกล้บ่ได้ ฮ้อนเผา ฮ้อนแผด ฮ้อนจี่ ฮ้อนไหม้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ปีนี้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเอ้ย นั่งเบิ่งนกนี่ล่ะ เซามีแฮงอยู่นี่ พู้นตะเว็นตกดินลับฟ้าพู้น จั่งสิออกไปนั่งทางระเบียงบ้านได้ แดดมันเผา ใช่ล่ะ ใช่ล่ะนกอ่ะ เอ้า นี่ดิ นกเขา คิดว่าเด้ เพราะว่าได้ยินเสียงเธอกุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่ว่าหั่น เซาฮ่ม ลมพัดวีวี อุ้ย ไปแล้ว สองโตหนีแล้ว เหลือตัวนี้ตัวเดียว เวลามันบินมันจะดังวิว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  เวลานกเขา นกพิราบหรือนกหยังกะซ่าง คันมันบินมาใกล้ๆเฮาเนาะ มันสิได้ยินเสียงดังวิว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  ยามมันพือปีกนะพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็ไซ้ขนต่อไปเนาะ ตัวใหญ่กว่าหมู่ตัวนี้ สองตัวน้อยนั่นหนีล่ะ เบิ่งวิวไปนำสาวตุ้มนะพี่น้อง แดดเหลี่ยมแมบๆ เลย มีลมวีๆ หน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่แม่นลมเย็นดอกพี่น้อง ลมร้อนคือบ้านเฮา โตอย่างหล่อเลยเด้ เปิ้น อวยหลังมาให้เบิ่งแล้ว ขนงามคัก หลับซะบ่บัดนี้ บ่หลับดอก เธออวยหลังใส่เฮาซื่อๆ เธอบ่อยากให้เฮาเห็นหน้าเธอ นกจ๋า บรรยากาศดีดีดอก แต่ว่าก็ร้อนพี่น้อง ถ่าอีกจักหน่อย แดดร่มลมตก เฮาจั่งไปเบิ่งอยู่ซานเฮือน ตอนนี้ไปซูนไปต้องทางนั้นบ่ได้ นั่งอยู่ห้องรับแขกบ่ได้เลย มันร้อน ต้องมาอยู่ทางห้องนอน มาอยู่ทางห้องนอนก็มาเบิ่งวิวทางห้องนอนเนาะพี่น้อง เบิ่งมันแดด 2 ทุ่มครึ่ง อุ้ย แดดท่วมฟ้า แดดกระเดือกกระดอ แดดแต่เช้าเท่าค่ำเท่ามืด พุ้นน่ะ 3 ทุ่มพุ้นจั่งสิตะเว็นตกดินพี่น้อง จั่งมาเบิ่งกันว่าแดดยุบแล้วมันสิ เอ้า อวยหน้ามาแล้ว อวยหน้ามาแล้วพี่น้อง อวยหน้ามาแล้วก็ไซ้ขนต่อ บ่มีทีท่าว่าสิตกอกตกใจมีคนมาจอบเบิ่ง <laughs> โอ้ย เธอหล่อเด้ เห็นบ่ พึ่งแดดนิดหน่อย โอ้ เธอหล่ออย่างจังเลยพี่น้อง บ่แม่นหล่อส่ำใดส่ำหนึ่งเด้ ขนเธอก็งามๆ เนาะ